แชร์ข่าวเล่าเรื่องสวัสดีค่ะ สวัสดีทุกคนนะคะ คลิปนี้อัปเดตมาตรการเยียวยาจากประกันสังคมนะคะ สำหรับผู้ประกันตนมาตรา สี่สิบ ลงทะเบียนเยียวยามาตรา สี่สิบ ประกันสังคมด่วนนะคะ ก่อนชวดสิทธิ์รับเงิน ห้าพัน บาท ซึ่งในขณะนี้วันนี้วันที่ ยี่สิบห้า กรกฎาคมแล้วนะคะ เหลือเวลาอีกไม่กี่วันต้องรีบลงทะเบียนสมัครประกันสังคมมาตรา สี่สิบ สำหรับใครที่ยังไม่ลงทะเบียนนะคะ ลงทะเบียนเยียวยามาตรา สี่สิบ ประกันสังคม ผู้ประกอบอาชีพอิสระที่เข้าเงื่อนไขรับเงิน ห้าพัน บาท ที่ยังไม่ได้เป็นผู้ประกันตน ต้องรีบสมัครรับสิทธิ์ด่วนภายในสิ้นเดือนกรกฎาคมนี้เท่านั้นนะคะ เหลือเวลาอีกเพียงหนึ่งสัปดาห์ในการสมัครลงทะเบียนประกันสังคมมาตรา สี่สิบ เพื่อรับเงินเยียวยา ห้าพัน บาทของผู้ประกอบการอาชีพอิสระ กรณีคณะรัฐมนตรีหรือครม.เมื่อวันที่ สิบสาม กรกฎาคมที่ผ่านมา และวันที่ ยี่สิบ ที่ผ่านมานะคะ เห็นชอบมาตรการเยียวยานายจ้างและผู้ประกันตนประกันสังคมมสามสาม มสามเก้า และมสี่สิบ รวมทั้งผู้ประกอบอาชีพอิสระหรือฟรีแลนซ์ สมัครเป็นผู้ประกันตนมาตรา สี่สิบ ภายในเดือนกรกฎาคมนี้ที่ได้รับผลกระทบจากมาตรการของรัฐในพื้นที่ 13 จังหวัดสีแดงเข้มนะคะ คุณสมบัติของผู้สมัครประกันสังคมมาตรา สี่สิบ นะคะ มีสัญชาติไทยอายุ สิบห้า ปี บริบูรณ์แต่ไม่เกิน หกสิบห้า ปี แรงงานอิสระหรือผู้ประกอบอาชีพอิสระ ไม่เป็นลูกจ้างในบริษัทห้างร้าน โรงงาน หรือมสามสาม นะคะ ไม่เป็นผู้ประกันตนโดยสมัครใจ มสามเก้า ไม่เป็นข้าราชการหรือพนักงานรัฐวิสาหกิจ ผู้ถือบัตรประจำตัวคนซึ่งไม่มีสัญชาติไทย ขึ้นต้นด้วยเลขศูนย์ เลขหก เลขเจ็ด ยกเว้นขึ้นต้นด้วย ศูนย์ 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 ผู้พิการที่รับรู้สิทธิ์ก็สมัครได้นะคะ ความคุ้มครองและสิทธิประโยชน์ของประกันสังคมเลือกได้สามทางเลือกนะคะ ทางเลือกที่หนึ่งจ่าย เจ็ดสิบ บาทต่อเดือน ทางเลือกที่สองจ่าย หนึ่งร้อย บาทต่อเดือน ทางเลือกที่สามจ่าย สามร้อย บาทต่อเดือน ช่องทางการสมัครเป็นผู้ประกันตนมาตรา สี่สิบ นะคะ ได้ที่เว็บไซต์ ดับเบิลยู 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 ดอท เอส เอส โอ ดอท จี โอ ดอท ที เอช ธนาคารเพื่อการเกษตรและสหกรณ์การเกษตรหรือธกส Big C Super Center เซเว่น อีเลฟเว่น หลักฐานการสมัครนะคะ ใช้บัตรประชาชนเพียงใบเดียวเท่านั้น อัปเดตล่าสุดนะคะ ลงทะเบียนเยียวยามาตรา สี่สิบ ประกันสังคมด่วนนะคะ ก่อนชวดหมดสิทธิ์รับเงินเยียวยา ห้าพัน บาท ภายในเดือนกรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ นี้เท่านั้น